กินข้าวนำกันพี่น้อง <coughs> แว่นอันนี้บ่ค่อยชอบปานใด แต่ก็ต้องใส่ นั่งขาหัก กินข้าวเที่ยงพี่น้อง ออมเนื้อ โอ้ย โอ้ย ขออภัยพี่น้อง กินแซ่บหลาย สำลัก คิดสิเว้า พี่น้องเอ้ย ขอฝากไปถึงแม่ค้าแหน่เด้อ สิเฮ็ดให้คนกินก็เฮ็ดให้มันเปื่อยก่อนแหน่ เนื้อหยาบหยาบ น่ะ ฝากไปถึงแม่ค้าแหน่เด้อ หยาบหลายฮ้าย บ่แม่นว่าอยากได้ตั้งแต่เงินคนเด้เนี่ย ผู้บริโภคก็สิตายพอดีแข้วหลุด หยาบหลายฮ้ายพี่น้องเนาะ อย่าหวังขังสิเด้อ กัดแล้ว เฮ็ดให้เบิ่งอีก อย่าสะว่าขี้เดียดเด้อ เชียวนะ นั่นล่ะ อยากได้ก็อยากได้เงินคนอุบาทว์เนาะ เงิดหลาย ว่าสิกินแซ่บๆ นะ ฝากเด้อแม่ค้า ผู้ใดสิแกงออมเนื้อก็ให้มันเปื่อยซะก่อน อย่าใส่มันหยาบหลาย บ่แม่นอยากได้ตั้งแต่เงินลูกค้า บ่ไหวเด้ ผู้กินก็ได้ ผู้บริโภคก็ได้ แค่นี้ล่ะค่ะ